สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ ไก่ไม่มีกระดูกกันนะคะ ส่วนวันนี้เนื้อไก่สับค่ะ แล้วก็จะผสมเนื้อหมูด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบกินไก่เท่าไหร่ค่ะ ก็เลยใส่เนื้อหมูลงไปด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็น กระเทียมนะคะ ตำใส่กับ รากผักชีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ก็จะใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เกลือก็นิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ไปให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าเสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ หลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้านาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอามาทำเป็นรูป กระดูกไก่แบบนี้ค่ะ เวลาทำนะคะ ก็เอากลิ้งกับแป้งก่อนนะคะ จะได้ไม่เหนียวติดมือค่ะ สูตรนี้ทำขายก็ได้นะคะ แต่ถ้าทำขายต้องทำชิ้นเล็กกว่านี้นะ อันนี้ทำกินเองค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จ เดี๋ยวจะไปทอดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ทำเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทอดให้ดูนะคะ กลมๆนี่คือแป้งหมดนะคะ ก็เลยทำเป็นกลมๆ เดี๋ยวจะทอดให้ดูค่ะ น้ำมันเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงทีละชิ้นนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนเหลืองกรอบนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนทอดเสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่ไม่มีกระดูกของเรา สามารถทำขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูค่ะ เอาชิ้นเล็กดีกว่า กรอบนอกนุ่มใน แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ